สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวคนเดิมนะครับนอกบัดนี้พ่อไสวคนเดิมก็มีโอกาสมาหาปู่คำย่าทรัพย์หลังจากห่างหายไปโดนนะครับเด้อคลิปปู่คำย่าทรัพย์นี่บ่ได้ขึ้นหน้าเพจมาโดนแล้วเนาะบ่ได้ขึ้นหน้าช่องมาโดนแล้วก็เมื่อนี้ก็เลยกลับมาหาเพราะว่าเขาโค้งสุดท้ายมาแล้วครับเนาะเมื่อนี้ก็มาหาแล้วก็มากราบมาไหว้ขอโชคขอลาภจากปู่คำย่าทรัพย์นะครับเนาะพ่อไหวก็มาสังเกตเห็นนะครับเด้อ ได้จุดธูปเลยนะครับจุดธูปแล้วขอโชคขอลาภไปแล้วเนาะก็ได้จุดธูปมงคลไว้พร้อมครับนี่เห็นไหมครับ จุดธูปมงคลไว้แล้วเนาะครับเนาะเพื่อก็เห็นตัวใดก็สิพาเฮาก็สิพากันเบิ่งถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดแต่ว่าพ่อไสวก็เคยเห็นแล้วครับเห็นมาแล้วครับเห็นตัวหนึงแล้วครับแต่ว่าม่วนมองกล้องอยู่เนาะ มาเห็นนี่มันก็แปลกๆนะครับคือมันเข้าหูเข้าตาเนาะอันนี้เข้าหูเข้าตาสินะครับกะว่าสิเห็นตัวใดก็อย่าลืมนะครับด้วยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวคนเดิมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเนาะเพื่อสิมีคลิปใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆส่งตรงถึงบ้านตลอดเวลาอันนี้ก็เป็น คลิปเป็นปู่คำย่าทรัพย์นะครับเด้อบัดนี้พ่อไสวก็สิให้เบิ่งครับว่าเป็นหยังเห็นอันใดนะครับเนาะมันถูกต้องตาแน่ๆก็สิให้เบิ่งเนาะครับเนาะมาเห็นนี่ครับ สิเป็นเทียนครับเทียนนะ เทียนมนต์หมองกองนี่ครับเนาะ เทียนมนต์หมองกองว่างอยู่นี่บ่ทันได้จับได้บายเด้อครับเด้อโอ้ อันมันเป็นมันห่อนครับมันห่อนมันหยังครับมาเนาะเพิ่นก็สิว่างไว้นั่นล่ะไปมันเพิ่นก็สิจุดแล้วมันก็สิล่มสิว่างไว้เพิ่นแล้วว่างไว้จังซี่ตลอดเลยเนาะ ก็มาเห็นเทียนคู่หนึงตั้งอยู่ที่เนาะครับเอา อันนี้เฮาอันนี้เพียงแต่ให้เบิ่งซื่อเด้อครับเด้อบ่ทันได้ว่าเป็นตัวเลขตัวหยังเนาะ บ่ทันให้เบิ่งเป็นตัวเลขตัวหยังแต่ว่าตัวเลขเฮาก็สิเห็นตัวนี้อยู่แล้วนะครับเนาะเอานี่เฮาคอยเบิ่งไปนะครับว่าสิได้ตัวใด โปรดไว้ที่จะวิจารณาตัว โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออันนี้เพียงแต่ว่าพ่อไสวเฮ็ดเป็นแนวทางซื่อๆนะครับเนาะคือมื้อนี้ก็เข้าโค้งสุดท้ายแล้ว FC ที่ติดตามเลขธูปของพ่อไสวนะครับเนาะก็ บัดนี้เข้ามาแล้วเด้อครับเด้อมาแล้วแต่ว่าปู่คำย่าทรัพย์เพิ่นที่ให้ตัวใดเฮาก็ยังบ่ฮู้นะครับเนาะ มื้อนั้น FC ว่าพ่อไสวว่าซั่นว่าอันตั้งกล้องจะเห็นตั้งเลี้ยวหลายว่าซั่นว่าจะไปเลี้ยวหลายว่าซั่นอันมันเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวเลขอยู่นะครับเนาะอยู่หม่องหน้าปู่คำนี่แหละครับ บัดนี้พ่อไสวสิพาไปเบิ่งเนาะครับว่าให้เพิ่นเบิ่งเอาเด้อครับว่าสิเห็นตัวใดเป็นตัวใดเนาะครับเนาะแล้วก็สิมาถ่ายภาพนิ่งให้เพิ่นเบิ่งนะครับเอาไปติดตามพ่อไสวคนเดิมไปครับพ่อไสวคนเดิมสิพาไปช่องปู่คำย่าทรัพย์นี่แหละครับเนาะ นะทั้งหัวเพิ่นทั้งหน้าเพิ่นนี่แหละเพิ่นว่าครับเพิ่นเห็นอยู่นี่ล่ะแต่ว่าพ่อไสวบ่เห็นเหมือนครับพ่อไสวบ่เห็นเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ตั้งกล้องให้เพิ่นนะครับมื้อนี้สิตั้งไว้นิ่งๆนะครับเนาะเอาแป๊บนึงครับ เอาบาดนี้ตั้งกล้องนิ่งๆให้เด้อครับเด้อบ่แกงบ่กล้วยไปใส่อันนี้คืออยู่ด้านหน้าของปู่คำเนาะครับเนาะFC เห็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเอาบัตร สิเห็นตัวใดเนาะครับ ให้ใส่วิจารณญาณการรับชมเนาะครับเนาะอันนี้คือเป็นหัวมองโค่นมองกกเพิ่นนะครับเด้อมองกกเพิ่นอยู่ทั้งกกทั้งอันมองขึ้นมาเลยนะครับก็สิตั้งไว้นิ่งๆเนาะครับเนาะเอาไปประมาณจัก2 นาที ให้เบิ่งเอาเด้อครับว่าเป็นตัวใดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อนี่คือเป็นแนวทางเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับว่าให้เป็นแนวทางว่ามันสิเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาครับเพราะว่าพ่อไสวกับบ่ทันได้เห็นนะครับว่ามันเป็นตัวใดยังบ่เห็นครับก็สิได้ไปย่างหาเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดคืออยู่ปู่คำย่าทรัพย์นี่ผู้โชคดีผู้มีเส้นทางนี้เนาะครับเนาะผู้เคยโชคดีคือเคยได้กับอันปู่คำย่าทรัพย์ก็ได้มาหลายแล้วครับตั้งแต่เอาขึ้นมาทีแรกๆเนาะครับว่าเพิ่นก็ให้ทุกงวดทุกงวดเลยจนว่าเพิ่นรวยคนรวยกับ จนรวยแล้วครับบอกง่ายๆว่าขึ้นมาทีแรกผู้เพิ่นก็ได้ทั้งความยาวความกว้างเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ทั้งคุณหมอคิมทั้งผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะนั่นแหละก็หลายคนก็มาได้นำกันตั้งหลายครับว่ามันมีแต่ผู้ใหญ่บ้านแล้วกับคุณหมอนะครับแต่ผู้ได้หลายคือผู้ใหญ่บ้านกับคุณหมอนะครับเพิ่นได้หลายนะครับ นอกนั้นก็ได้ผู้ละแสนสองแสนได้กันมาติดต่อกันมาครับก็ช่วงโควิดนี่ก็ห่างหายกันไปโดนเนาะครับเนาะเอาบ้านนี้ก็ให้เบิ่งพอสมควรแล้วครับไปเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อไปพอไหวสิผ้ายางครับบัดนี้พอใจพอสบายสิผ้ายางเบิ่งครับว่าเด็ก ข้างๆอาจจะมีตัวเลขให้เห็นกันเลยเนาะครับเนาะเอาไปติดตามไปครับบัดนี้ ครับ บาดนี้ก็ พ่อ ไหวคนเดิมเนาะครับพ่อไสวคนเดิมก็มาย่างมาก็มาเห็นหมองห้อยเพิ่นลูบแป้งไว้เด้อครับเด้อ ห้อยเพิ่นลูบแป้งไว้แต่ว่าเขาสิเห็นคือพ่อไสวบ่หั่นเนาะครับเนาะ ก็ใส่วิจารณญาณการรับชมเนาะครับเนาะต้องมันมาเห็นแล้วก็เลยตั้งกล้องให้นิ่งๆครับให้เบิ่งกันนะครับว่าเห็นคือกันบ่ครับคันเห็นคือกันก็ คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อเดี๋ยวพ่อไสวสิชี้ให้เบิ่ง เนาะครับเนาะว่าสิเป็นตัวใดแต่ว่าตัวหนึงหันชัดเจนครับเป็นตัวหนึงมันชัดเจนอีกตัวหนึงก็บ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเลข2ตัว ที่เห็นอยู่กะ โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมด้วยครับเด้อ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวคนเดิมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับเพื่อว่าสิมีคลิปใหม่ๆส่งตรงถึงท่านอยู่ตลอดเวลาข่าวสารใหม่ๆก็สิ ไปฮอดไปถึงนะครับเนาะเขาไปหาโดยตรงเลยบ่ต้องไปไสนะครับเนาะช่วงนี้ก็เวลาเป็นเวลาฝนหน้าฝนนะครับเทศกาลเป็นหน้าฝนครับฤดูฝนครับฤดูการทำนานะครับเนาะ บ่ต้องไปไสมาไสครับอยู่กับบ้านกับเพื่อน รอรับข่าวสารตัว ส่งตรงจากพ่อไสวคนเดิมนะครับเนาะข่าวสารเด็ดๆดังๆดีๆนะครับว่าสิส่งตรงถึงบ้านท่านถึงมือท่านอยู่ตลอดบ่สิบ่พลาดข่าวสารจากช่องของพ่อไสวคนเดิมนะครับเด้อ เอาใส่นิ้วมือน้อยๆของท่านจิ้มลงไปมองหัวมือสี่ขึ้นเนาะครับเนาะมันก็สิ เป็นกำลังใจให้กับพ่อไสวครับ ครับเอามื้อนี้เขาบอกอื้ออาอาครับบอกข้างๆค่าๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวพ่อไสวสีๆเบิ่งนะครับว่าเป็นเลขตัวใดนะครับเอาเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆลงมันครับเดี๋ยว เอาเข้าไปใกล้ลงมันเนาะครับเนาะ ว่าสิเห็นคือกันบ่ เอา ครับบัดนี้เห็นแล้วนะครับเนาะ ที่ตาพ่อไสวเห็นกับตรงนี้คือเป็นเลขหานะครับนะเห็นคือกันบ่ครับนี่เป็นห้อยเลขหาครับเป็นห้อยเลขหาเนาะครับเนาะคือว่า เป็นห้อยลักษณะเลขหา มันเป็นฮอยเก่าเลยครับแป้งนี่เพิ่นลูบไว้ตะโดนเลยนะครับเป็นบ่ครับเพิ่นลูบไว้ตะโดนแล้วมันที่บ่เป็นหยังครับมันที่บ่เป็นหยังแต่ว่า เป็นห้อยอันนี้ก็เป็นห้อยลักษณะลูกคล้ายๆเลข5นะครับเนาะ อันนี้คล้ายๆเลข6นะครับนี่เป็นห้อยเดี๋ยวพอสไวรูปสิรูปเบิ่งครับเนี่ยเป็นห้อยนะครับเป็นห้อยเก่าๆแก่ๆเลยครับบ่มีผู้ใดไปลูบแป้งให้มันนะครับเนาะนี่เห็นบ่ครับมันที่บ่ออกเลยครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับบ่มีแป้งมีน้อยๆนะครับคือเป็นห้อยแป้งเก่าเพิ่นลูบไว้ตะโดนแล้วเนาะอันห้อยแป้งเก่าเพิ่นลูบไว้ตะโดนแล้วก็คือมันเป็นลักษณะใกล้ๆคล้ายๆเลข5ตัวนี้ก็คล้ายๆเลข6นะครับว่านี่เห็นบ่ครับนี่เอามือขีดมันก็บ่เป็นนะครับเห็นบ่ เพราะว่ามันเป็นห้อยแป้งเก่ามันแห้งติดแหละครับแต่ว่าเป็นคล้ายๆตัวเลข6นะครับเนาะ เป็นคล้ายๆเลข6อันนี้คล้ายๆมันคล้ายๆกับคล้ายๆคนยืนอยู่ครับยืนกั้นอยู่นะนี่สองขานี่ครับเนาะสองขานี่แล้วก็นี่แต่หัว แล้วก็หน้านะครับเอามือเอาแขนกายบ้างสินะแล้วก็มาเป็นเห็นเลข6อยู่นี่นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเลข5เห็นบ่ครับนั่นเป็นห้อยนะครับบ่รูปบ่ลบเลยครับบ่เป็นธรรมดาที่รูปบ่ลบเลย เป็นหักห้อยลักษณะนี้ครับรูปบ่ลบนะ จากว่ามันบ่มีนะแป้งมีหยังเลยครับบ่มีแป้งมีหยังเนาะครับเนาะคือเป็นห้อยไว้เพิ่น มันเป็นลักษณะให้ไม่เห็นหรอกครับยางมากครับไม่เห็นปั๊บเราขับทันทีรถเนาะครับแต่ว่าตา FC สิเห็นแบบ คือพอสบายบ่หันกับบ่ฮู้กันเนาะครับเนาะไปบาดนี้เฮาเบิ่งเลขเบิ่งเลขอยู่แม่ตะเคียนแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็ได้แล้วไปนะครับ56เลยครับเด้อ56เนาะครับเนาะเอา ให้เบิ่งคักๆเลยครับแจ้งๆเลยไปยับเข้าอีกจักหน่อย บาดนี้ชัดเจนแล้วครับเนาะโอ้แห่งไก่แห่งไก่แห่งเห็นคักบาดนี้ครับ56ชัดเจนเลยนี่5เนาะครับเนาะ เป็น5เป็นห้อยเอียงบุนี่ ครับนี่เลข6ก็ชัดเจนเลยเห็นบ่ครับ ขีดเขียนบ่ได้เด้อครับมันเป็นแห้งๆไปเลยครับเนาะ มันเป็นแห้งๆไปเลย เอา ได้คักแล้วเนาะครับวันนี้56ไปเข้าไปเบิ่งเลขธูปครับเลขธูปสิออกบ่ครับคันเลขธูปออกเข้าก็เอาเลขธูปไปใส่อีกหนึ่งคันเลขธูปบ่ออกก็เข้าเอาตัวนี้นะครับเนาะสองตัวนี้เลยครับ56ครับ56สองตัวนี้เอาไปฝากติดตามพ่อไสวคนเดิมไปครับ บ้านนี้ก็เบิ่งเลขธูปครับ เลขธูปก็ชัดเจนเนาะครับเนาะ เลขหาบ่ชัดปานใดเด้อครับเด้อ เลขตัวกลางกับตัว สุดท้ายนี่ก็เบิ่งฮู้ว่าเป็นเลขหยังนะครับเนาะเป็น48 48แต่ว่าข้างเทิงเป็น548ครับเอาสามตัวนี้เป็น548เนาะครับ เห็นชัดเนาะครับเนาะบัดนี้548เอาแป๊บนึงครับ ขยายมึงหน่อยนึงเอา ชัดแล้วบัดนี้ครับ548เห็นจังได้ก็เป็น548นะแต่ว่าเลขมันบ่ชัดปานใด นะครับว่าเป็นตัวบ่ชัดปานใด548นี่เนาะ เอานี่นะครับเด้อ อยู่ที่ปู่คำย่าทรัพย์ครับปู่คำย่าทรัพย์พอไว้คนเดิมเมื่อนี้ก็มาที่ปู่คำย่าทรัพย์เนาะครับเนาะเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว โค้งสุดท้ายแล้วครับมื้อแลงสิลงให้เบิดทุกคลิปเลยครับเด้อเอาลงให้เบิดทุกคลิปก็สิได้กันไปตามๆกันเนาะครับเนาะ เอา นี่นะครับ คันบ่มัก3ตัวก็ตัดเลน2ตัวนะครับเด้อเพราะว่า ปู่คำย่าทรัพย์นี่บางที่สิมีขึ้นมีลงนะครับปู่คำย่าทรัพย์นี่พอไว้บอกไปก่อนครับจักสิขึ้นตัวใดลงตัวใดกับบ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ เฮากับบ่ฮู้กันว่าสิขึ้นตัวใดลงตัวใด พ่อไสวกับบ่ฮู้กันนะครับเด้อก็โปรดใช้วิจารณญาณการรับชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวคนเดิม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้รับข่าวสารใหม่ๆจากช่องของพ่อไสวคนเดิมนะครับเนาะอันนี้ก็คือตัวเลขที่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเลขธูปเป็นตัวนี้ครับแต่ว่าเลขที่ไปเอายวนภูข้ามหันเป็นเห็นเป็น56ครับ56อันนี้ก็ เป็น548ครับ548เลข3ตัวตัวนี้นะครับเนาะ พอไสวเขาเดินกับตั้งกล้องให้เบิ่งแล้วนะครับเด้ออยู่หัวปู่คำย่าทรัพย์เด้อครับเด้อให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับเนาะแล้วก็มาเบิ่งใส่กันว่ามันเข้ากันบ่ระหว่าง3จุดนี้นะครับเนาะ คันมันเข้ากันเข้ากับใช้วิจารณญาณนะครับเด้อก็คอยอย่าเล่นนะครับเขาเบาๆครับเบาๆ ให้เรือไว้นะครับเนาะให้เรือไว้เนี่ย แล้วก็สิมาเห็นอีกตัวนึงครับ มันเป็นม่อนหมองกล่องอยู่ครับเนาะม่อนหมองกล่องอยู่เอาสิให้เบิ่งจักหน่อยครับปฏิว่าบ่ให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับมันออกหมดอะไรที่วางไหนเอา อันนี้ก็คือสิให้เบิ่งซินะครับเด้อคือเทียนมันอ่อนมันห่อนมันอ่อนมันหยังลงนะครับเนาะมันก็ คดลงเป็นธรรมดาธรรมชาติของมันครับบ่มีผู้ใดไปเฮ็ดมันเด้อครับ เทียนถือห่อนมันก็อ่อนธรรมดาเนาะครับเทียนถือห่อนนะครับเนาะเอาสิให้เบิ่งจักหน่อยครับบัดนี้นี่ครับ เทียนถือห่อนนะครับมันอ่อนมันก็งอมันก็งองลงไปแต่ว่ามันกลมๆคล้ายๆเลขศูนย์นะครับเนาะอันนี้ให้เบิ่งครับเอาเด้อครับเด้อ เอาอย่าเบิ่งหลายเห็นเลขศูนย์แล้ว <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เว้ามาหลายนะครับก็ขอยุติคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอให้ FC ของพ่อไสวคนเดิมเอาขออย่าลืมนะครับเด้อพ่อไสวกับลืมบอกนะครับ เป็นสะพานบุญให้ต่อไปพ่อครับพ่อไสวนะครับ พวกเข้ากับเป็นสะพานบุญต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะการแชร์นี่คือเป็นสะพานบุญอีกหนึ่งบุญก็สิเกิดนะครับเด้อกับการแชร์ออกไปให้ได้หลายๆคนนะครับเนาะให้เบิ่งได้หลายคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวคนเดิมแล้วก็แชร์ออกไปนะครับเนาะขอเป็นสะพานบุญให้กับ FC ทุกๆคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ